คงจะปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่าสัตว์ที่มีหัวใจใหญ่กว่าขนาดตัว และมีลีลาการต่อสู้กับนักล่าต่างๆ ที่ดุดัน ที่พร้อมจะปกป้องตัวเองและลูกน้อยจากสัตว์นักล่า ที่จ้องจะมาคุกคามและพยายามจะล่ามันเป็นอาหาร จนมันได้รับการจดบันทึกจากหนังสือกินเนสบุ๊กว่า มันคือสัตว์ที่มีความกล้าหาญที่สุดในโลกอย่างฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้ เป็นสัตว์ขนาดเล็กที่มากไปด้วยความสามารถ และเป็นเหยื่อที่อันตรายมากที่สุดสำหรับนักล่าขนาดใหญ่เหล่านี้ในผืนป่า เนื่องจากมันมีผิวหนังที่หนา ที่แม้แต่ขนของเม่นแอฟริกาที่แหลมคม ที่สามารถเจาะเข้าผิวหนังของเสือและสิงโตได้อย่างง่ายดาย ก็มิอาจจะสร้างความระคายเคืองให้กับมันได้ แต่ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับ แม้ว่าฮันนี่แบดเจอร์จะมีความกล้าหาญและความสามารถที่เกินตัว ก็ใช่ว่ามันจะรอดพ้นจากนักล่าที่น่ากลัวไปได้ทุกครั้ง รายการตามไปมองของเราในวันนี้ จึงขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ 5 ชนิด ที่สามารถเอาชนะฮันนี่แบดเจอร์ได้ ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ในการเผชิญหน้ากันระหว่างฮันนี่แบดเจอร์กับสิงโต ฮันนี่แบดเจอร์ก็มักจะแสดงให้สิงโตเหล่านี้เห็นว่า มันไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีของเจ้าป่าเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าหากมันต้องมาเผชิญหน้ากับเมียของเจ้าป่าล่ะครับ ท่านผู้ชมพอจะนึกภาพออกไหมครับว่ามันจะเป็นยังไง เพราะโดยธรรมชาติของสิงโตเหล่านี้ สิงโตเพศเมียมักจะเป็นผู้ล่าเหยื่อมากกว่า ส่วนสิงโตตัวผู้จะมีหน้าที่คอยขับไล่สัตว์ต่างๆ ที่หวังจะเข้ามาช่วงชิงแย่งเหยื่อหรือต้องการบุกรุกแย่งอาณาเขต นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่แปลกครับที่บรรดาเมียของเจ้าป่าเหล่านี้ จะสามารถพิชิตฮันนี่แบดเจอร์ได้อย่างง่ายดาย อย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่ฮันนี่แบดเจอร์ต้องมาพบกับสมาคมเมียเจ้าป่าโดยบังเอิญ และแม้ว่าฮันนี่แบดเจอร์จะพยายามปกป้องตัวเองอย่างสุดความสามารถ แต่ด้วยขนาดตัวของมันที่ต่างกันอย่างมากและจำนวนผู้ล่าที่มากเกินไป แบดเจอร์น้ำผึ้งตัวนี้จึงต้านทานไว้ไม่ไหว มันจึงกลายเป็นอาหารของสิงโตไปในท้ายที่สุดนั่นเอง หนึ่งในการปกป้องตัวเองและลูกของฮันนี่แบดเจอร์ที่รายการของเราประทับใจมากที่สุด ก็คือในตอนที่เสือดาวขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง พยายามจะจู่โจมและกินลูกของฮันนี่แบดเจอร์ในขณะที่มันอยู่เพียงลำพัง แต่แม่ของมันบังเอิญกลับมาเจอพอดี มันจึงวิ่งเข้าไปช่วยลูกน้อยของมันอย่างไม่เกรงกลัว และยังสามารถขับไล่เสือดาวตัวนั้นออกไปได้สำเร็จ แต่ไม่ใช่ว่าฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้จะสามารถขับไล่และป้องกันตัวเองจากเสือดาวได้ทุกครั้งนะครับ เพราะเนื่องจากขนาดตัวของพวกมันกับเสือดาวแตกต่างกันมาก อีกทั้งเสือดาวยังมีความว่องไวและปราดเปรียวไม่แพ้กับฮันนี่แบดเจอร์ จึงมีเหตุการณ์อยู่หลายเหตุการณ์เลยครับท่านผู้ชม ที่เสือดาวสามารถจับฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้กินเป็นอาหารได้ อย่างเช่นเหตุการณ์เหล่านี้ที่ไม่ว่าฮันนี่แบดเจอร์จะอยู่ส่วนไหนของป่า ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กลางทุ่งโล่งแจ้ง หรือจะเป็นบนต้นไม้ในเวลากลางคืน เสือดาวเหล่านี้ก็สามารถตามล่า และจับฮันนี่แบดเจอร์กินได้อย่างสบายใจนั่นเอง จริงอยู่ครับที่ฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้ไม่ใช่เหยื่อชนิดหลักของจระเข้และจระเข้เหล่านี้ก็ไม่ใช่เหยื่อชนิดหลักของฮันนี่แบดเจอร์เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ฮันนี่แบดเจอร์เป็นสัตว์ที่กินได้ไม่เลือก จึงทำให้แม้แต่ทายาทของเพชฌฆาตเงียบแห่งลุ่มน้ำอย่างพวกจระเข้ขนาดเล็กถึงปานกลางเหล่านี้ หากมันเผลอขึ้นมาใช้ชีวิตบนพื้นดิน มันก็จะสามารถกลายเป็นอาหารอันโอชะของฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าพวกมันจะสามารถล่าจระเข้ได้ทุกไซส์นะครับ เพราะว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้เกิดความละโมบโลภมาก และอยากจะข้ามรุ่นไปลองชิมรสชาติของเนื้อจระเข้ที่มีขนาดใหญ่ ชะตากรรมของพวกมันก็อาจจะจบไม่สวย และกลายเป็นอาหารว่างของจระเข้เหล่านั้นไปอย่างง่ายดาย อย่างเช่นฮันนี่แบดเจอร์ที่อยู่ในปากจระเข้ตัวนี้ก็เป็นได้ แม้ว่าฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้จะสามารถเอาตัวรอดจากนักล่าอย่างหมาป่าแอฟริกา นักล่าที่มีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในการล่าเหยื่อมากที่สุดในผืนป่า หรือจะเป็นเหล่าฝูงไฮยีน่าจอมโหด ที่แม้ว่าพวกมันจะพยายามตามล่าฮันนี่แบดเจอร์หลายต่อหลายครั้ง แต่ฮันนี่แบดเจอร์ก็ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้แทบทุกครา แต่ท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับ ว่าถึงแม้ว่าสัตว์ในตระกูลสุนัขทั้งสองชนิดที่รายการของเราได้เอ่ยไปข้างต้นนั้น จะไม่สามารถจัดการกับฮันนี่แบดเจอร์ได้ แต่สุนัขบ้านๆของเหล่าชาวนา ที่พวกเขาเลี้ยงไว้เพื่อเฝ้าพื้นที่ทำการเกษตรเหล่านี้ กลับสามารถจัดการกับฮันนี่แบดเจอร์จอมซ่า ที่พยายามบุกรุกพื้นที่ทำการเกษตรของชาวนาได้อยู่บ่อยครั้ง แต่จริงอยู่ครับถ้าหากว่าไร่แห่งนั้นมีสุนัขคอยเฝ้าเพียงแค่ตัวเดียว มันก็อาจจะกลายเป็นฝ่ายที่ถูกฮันนี่แบดเจอร์โจมตี แต่ถ้าหากไร่แห่งนั้นเกิดเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัว มันก็อาจจะเจอหมาหมู่รุมขย้ำและพบจุดจบแบบฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้ก็เป็นได้ จริงอยู่ครับว่าฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้มีความสามารถพิเศษในการทนพิษจากงูพิษต่างๆได้แทบจะทุกชนิดบนโลกใบนี้ที่ไม่ว่ามันจะโดนงูที่มีพิษร้ายแรงแค่ไหนกัดมันก็จะแค่นอนสลบเหมือดไปและจะฟื้นขึ้นมาดังเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกทั้งมันยังสามารถล่างูที่มีขนาดตัวที่ใหญ่อย่างเช่นงูหลามแอฟริกาเหล่านี้เพื่อกินได้อยู่บ่อยครั้งแต่ท่านผู้ชมเคยเห็นเบื้องหลังของพวกมันไหมครับว่าก่อนที่มันจะล่าเหยื่อเหล่านี้ได้สำเร็จนั้นมันก็เกือบจะโดนงูเหล่านี้รัดตายมาแล้วหลายรอบเช่นกันอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ที่ฮันนี่แบดเจอร์พยายามล่างูตัวนี้กินเป็นอาหารแต่การล่าของมันในครั้งนี้ดูจะโชคไม่ดีสักเท่าไหร่ครับเนื่องจากมันพลาดท่าโดนงูตัวนี้รัดและกำลังจะกลืนฮันนี่แบดเจอร์ตัวนี้ลงท้องแต่เหมือนว่าแบดเจอร์น้ำผึ้งตัวนี้ยังไม่ถึงที่ตายครับท่านผู้ชมเนื่องจากมีจิ้งจอกแม่ลูกคู่นี้ผ่านมาพบพอดีและสงสัยว่ามันคงจะอยากกินงูตัวนี้เช่นเดียวกับฮันนี่แบดเจอร์มันจึงเดินเข้าไปรบกวนสมาธิของงูตัวนี้แบดเจอร์น้ำผึ้งตัวนี้จึงรอดพ้นจากอ้อมกอดมรณะไปได้อย่างหวุดหวิดเรียกได้ว่าถ้าจิ้งจอกตัวนี้ไม่ผ่านมาเห็นเหตุการณ์แบดเจอร์น้ำผึ้งตัวนี้ก็อาจจะพลาดท่าและกลายเป็นอาหารของงูเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเรื่องราวของสัตว์ 5 ชนิดที่สามารถเอาชนะฮันนี่แบดเจอร์ได้ซึ่งความเห็นส่วนตัวของผมนะครับแม้ว่าฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้จะมีขนาดตัวที่เล็กและมีโอกาสที่จะโดนนักล่าขนาดใหญ่สามารถล่าพวกมันเป็นอาหารได้อยู่บ่อยครั้งแต่ในทุกครั้งที่มันตกอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้ายมันก็มักจะสู้จนตัวของมันหมดลมหายใจแม้ว่ามันจะต้องจบชีวิตลงในท้ายที่สุดซึ่งรายการตามไปมองของเราก็อยากจะขอเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านให้สู้ชีวิตเหมือนกับฮันนี่แบดเจอร์เหล่านี้และผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ที่เลวร้ายแบบนี้ไปด้วยกันเพราะส่วนตัวของผมเชื่อว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอยังไงท่านผู้ชมก็อย่าลืมเว้นระยะห่างพร้อมกับหมั่นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆนะครับและเหมือนเดิมครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปรายการของเราก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้รายการตามไปมองของเราต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ